นี้คืนนี้ค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นตัวอ่ะให้รางวัลแรกก่อน ให้รางวัลแรกก่อน
รางวัลแรกที่ได้นะคะ ด็อกเตอร์ Reborn ค่ะ Miss Perfect Skin นะคะ
อืม
รู้สึกดีใจมาก ๆ นะคะ รางวัลนี้ได้มาจากการถ่าย Portrait นะคะ แล้วก็แฟน ๆ กดไลค์กดแชร์ คนที่ได้มากที่สุดก็คือวีนานะคะ รู้สึกขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ด็อกเตอร์ Reborn ด้วยที่ให้รางวัลพิเศษกับวีนาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ตัวพรฟ้าเองนะคะ ก็ขอขอบคุณเหมือนกันค่ะ เป็นอ่ารางวัลนะคะ Real Beauty Real You นะคะ ก็ Real จริง ๆ นะคะ <laughs> by ด็อกเตอร์ Tony Medical Center ค่ะ ขอบคุณที่ดูแลความงามให้กับพวกเราทั้ง ยี่สิบเก้า คนด้วย รวมไปถึงกับตัวพรฟ้าเองด้วย จะบอกว่าพรฟ้าก็แอบหน้าเด็กลงนิดนึงนะคะ จากอัลเทล่าอันนี้บอกความลับไปเลยนะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่ทาง ด็อกเตอร์โทนี่เลือกค่ะ
อ่ะฟาดสองรางวัลไปแล้วเส้นทางสู่มงกุฎของเราจะง่ายขึ้นไหมฮะ
ก็รู้ๆกันอยู่เนาะอุ้ย
อ่า
ก็ถือว่าเราทำเต็มที่มากกว่าค่ะ ทุกเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกค่ะ แต่ว่ามันแลกมาด้วยความทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงงาน แล้วจะบอกว่าพวกเราก็ซ้อมกันหนักมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีเซอร์ไพรส์แน่ ๆ ในวัน final โอ้ยต้องรอ
เหมือนได้รางวัลแล้วใจชื้น
ใช่
ติดตาม
ขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ
เอาพี่น้อง
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นรางวัลแรกนะที่วีนาได้นะคะ หลังจากกลับจากหัวหินก็
อืม
สิ่งที่สำคัญเลยอยากจะให้แฟนๆรอติดตามชมนะคะ วันที่ สิบ รับรองได้เลยว่ามีอะไรพิเศษนะคะยังมี่บางอย่างที่เราเองก็ยังไม่รู้แบบว่าแม่ปุ้ยก็ยังอุบไว้อยู่เหมือนกันเราก็ยังลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะเป็น
ใช ถูก ถูกค่ะ
keyword หรือเปล่านะคะ ดังนั้นรอติดตามชมค่ะ
ถ้าเกิดคือวันที่สิบเราเป็นสองคนสุดท้ายที่ยืนจับมือกันอยู่บนเวทีจะยังไงคะ
ซ้อม น่ารักน่ารัก
ดีใจค่ะเป็นเกียรติมากค่ะ
อืม มันเป็นเกียรติเหมือนกัน เพราะว่าตัวพรฟ้าเองค่ะ ก็เรียนรู้อะไรจากน้องๆในทีม เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ เยอะมาก เพราะว่าตัวเองก็อ่ะถ้าพูดง่ายๆคือแก่สุดนะคะอุ้ยพูดไม่เพอเลยนะคะ เรียกว่าอายุเยอะที่สุดแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะค่ะ เราก็เรียนรู้อะไรจากน้องๆมาเยอะมาก แล้วก็ได้ความสดใสน่ารักของน้องๆอ่ะมาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดหายไปแล้วบ้างค่ะ ถามว่าเมื่อกี้ใจชื้นขึ้นไหมที่ได้รับรางวัล ก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างที่เรารู้สึกว่าความทุ่มเทในการทำงานของเราอ่ะมันได้รับผลตอบรับ แต่ว่าสำหรับอีก ยี่สิบแปด คนที่เหลือทุกคนก็ทุ่มเทเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนช่วยกันโหวตช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
อืม ถ้าให้คะแนนตัวเองในคืนนี้การทำคะแนนของตัวเองได้ระดับไหน
อ่าให้วีนาก่อน
สำหรับวีนาวีนาให้ เก้าจุดห้า ละกันค่ะ เพราะวีนาทำเต็มที่ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดละ อีกจุดห้าก็อาจจะเป็นเรื่องสติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีที่แบบว่าเราออกมาแล้วก็เจอแฟนๆตะโกนแบบว่าให้กำลังใจเนี่ย เราก็อาจจะรู้สึกเคลิ้มแล้วก็ดีใจไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ทำเต็มที่ในทุกๆวัน อยากให้ทุกคนรอคอยนะคะ วันที่ สิบ ตุลาคมนี้ เรามีอะไรพิเศษมาแนะนำเซอร์ไพรส์กันแน่นอนค่ะ
ได้ค่ะ ส่วนตัวพรฟ้าเองที่หัวหินน่ะให้ตัวเองไปแล้ว เก้าจุดห้า แต่วันนี้ให้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็น เก้าจุดแปด อีก ศูนย์จุดสอง ไปต่อเต็มวันที่ final ค่ะใช่
อ่าค่ะ
สุดท้ายแล้วให้ฝากเลยค่ะชวนชวนแฟนนางงามมาให้กำลังใจวันสุดท้ายค่ะ
ฝากเชิญชวนวันที่สิบ
ค่ะ จะบอกว่าวันที่ สิบ นะคะ เป็นวันที่สำคัญมาก ๆสำหรับพวกเราทั้ง ยี่สิบเก้า คนเลย แล้วพวกเราก็มีเซอร์ไพรส์มาด้วย แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์จากทาง ที พี เอ็น อีกด้วย จะบอกว่าทุกอย่างมันจะ complete แล้วก็สมบูรณ์ได้ ก็จะต้องรอดูวันที่ สิบ แล้วก็ฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราทั้ง ยี่สิบเก้า คนในเวที Miss Universe Thailand ด้วยนะคะ สามารถโหวตให้พวกเราได้ด้วยนะคะ ดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจันทำด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดนะคะ ของวีนา ศูนย์แปด นะคะ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ